ข่าวดีครับผมจ่ายเงินเพิ่ม 1.5 ล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับผมมาชมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEE นะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องจ่ายอีก 1.5 ล้านคนนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะครับในวันจันทร์ที่ 28 และก็ 27ต้องบอกว่า 27 และ 28 เมษายนนี้นะครับผมในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือจะมีการจ่ายเพิ่มอีก 1.5 ล้านคนนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ยังรออยู่นะครับนี่โดยจะแบ่งจ่าย 2 วันนะครับในวันจันทร์ที่ 27 เมษายนจ่ายให้ 700,000 คนนะครับถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็วันจันทร์ที่วันอังคารที่ 28 เมษายนจ่ายให้ 800,000 คนเลยนะครับและหลังจากนั้นจะจ่ายเพิ่มอีกวันละ 700,000 คนต่อวันถือว่าเป็นการจ่ายก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมอันนี้โดยวันที่ 24 เมษายนนี้ครับได้จ่ายไปแล้ว 4.9 ล้านคนนะแสดงว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินแล้ว 6.4 ล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคนที่ได้เงินแล้วนะครับผมในอันนี้นะครับผมก็คือวันที่จ่ายไปแล้วก็คือวันนี้แล้วก็วันที่ผ่านๆมานะครับผมก็คือจะได้สถานะแบบนี้นะครับสถานะพระเอกของเราในช่วงนี้เลยนะครับผมที่ว่าสถานะนี้แล้วได้ตังค์นะครับส่วนตัวผมเองก็เพิ่งจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับจากสถานะนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสถานะพระเอกเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงนี้ <coughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับได้กันยังครับอันนี้ในกลุ่มข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ 6.3 ล้านคนและส่งข้อมูลมาแล้ว 4.8 ล้านคนนะครับยังเหลือไม่ส่งอีก 1.5 ล้านคนนะครับก็ให้เพื่อนๆรีบทำการส่งเพิ่มเติมกันได้แล้วนะครับผมจะได้มีการตรวจสอบแล้วก็รับเงินเยียวยาต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่ติดสถานะสีฟ้าเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับหลังคลิปและล่าสุดกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านคนเลยนะครับผมกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ได้มีการโอนไปแล้ว 200,000 คนนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะครับผมก็ได้รับเงินเยียวยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับใครที่ขึ้นสถานะนี้นะครับ 1อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนนะครับก็คือไอ้วงเล็บนั่นแหละครับเรารับเงินเข้านะครับไม่เกินวันที่ 29 นี่นะครับก็คือวันที่ 27 และ 28 นี้มีโอนเงินเข้าแน่นอนนะครับกลุ่มที่2นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะครับจะแจ้งให้ทราบผลในภายในเดือนเมษายนนี้ทั้งหมดนะครับผมทุกคนก็ยังพอมีหวังนะครับไอ้สถานะที่เป็นช่องสีฟ้าเนี่ยนะครับผมขอบคุณครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วผมจะมาอัปเดตข่าวสารนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับ